ไม่ได้พี่น้องมึงเนี่ย ถ้าสะอ่อน พ่นไปบลูอยู่ กำลังพ่นนี่สองนอ เห็นเยี่ยงกันเลยพี่น้องเลย น้ำไม้บงกำลังพ่นบ่าย ทางคนเที่ยวเลย มันเกิด โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวพวงเบิร์สุขุสุคนเนาะ คลิปนี้สาวพวงกะ มานาโคกเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยมานาโคกเนาะ มา อ่าหาคุดแมงกิโล หรือว่าหาหน่อไม้พ่อพี่น้องเลย โดนๆมาเทื่อเนาะนาโคกกับบ่ได้สูบมาพ่อพี่น้องเลย มาอ่า หาหน่อไม้เดี๋ยวก็มาเยี่ยม มาเยี่ยมพ่อเนี่ยเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่หน้าโคกคนเดียวพี่น้องเลย โดนๆจะได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ เที่ยงหน้าโคกพี่น้องเลยก็สิประมาณนี้เนาะ มาอ่า มายามเราแล้วก็ซื้ออ่า เนี่ยอยู่เนี่ยกินไม่แล้วพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอยู่หน้าโคก อ่าห่างไกลจากตลาดเซโนเนาะ ก็เลยซื้อชิ้นซื้อปูปลาและมาไว้ให้เรากินพี่น้องเลยเนาะ มานาโคกโดนๆจะได้มาเยี่ยมยามนาเทือพี่น้องเลย ส่วนหลายสะพวงกะอยู่หน้า อยู่หน้าหิมหิมบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ มากับเอื้อยสองคนพี่น้องเลย พากันมาหาคุดแมงกิโลมาหาหน่อไม้เนาะ หาคุดแมงกิโลมาขัวกินพี่น้องเลย ขัวแมงกิโลกับบุคอยมีพี่น้องเลย หายากเนาะเพราะว่าคนกับหาแน่พี่น้องเลย ตัดภาพมากับป้าบรรยากาศแดดแห้งเลยพี่น้อง นี่สวนผัก สวนผักบัวนะพี่น้องทางพอสะพวงแล้วปลูกไว้ ปลูกไว้กินวันยาม มานาพี่เนาะหรือว่ายามเกี่ยวข้าวเพื่อนพี่น้องเลย เห็นหัวไว้เนาะยันงัว เข้าไปหมุน ไปหาคุดแมงกิโลกับเอื้อยพี่น้องเลย แต่คนอาจจะโตแล้วบ่ฮู้เนาะ มันนี่มา หาคุดแมงกิโล แต่บ่มี บ่ได้แม่นแน่นี่ ไปเนี่ย บรรยากาศกระเด็นแห้ง กดจีเราก็หาเนี่ย ควายมี
เป็นเสือพวกนี้นะ
กระโบกกระขาดดิ จีเราก็หาเนี่ยเอิดอย่า บ่ค่อยมีค่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งงัวทั้งควายฮอนเดดเนาะพากันนอน กระปุกขมุมอยู่บ่รู้เล่อยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีซับ แดดลมพัดเจนจุ้ยๆอยู่ อยู่หน้าโคกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศยาม เที่ยง ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมน้ำกันเนาะ เราหาคนแม่กิโลแล้วก็จิเลาะไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาแต่หาหน่อไม้ก็สิได้พากัน กลับไปหน้า หิมบ้านแล้วเนาะ ประมาณสองสามโมงก็พากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดเนาะเพื่อสิย่างฮอด ไกลเติบ ฮ่า อืมจ้ะ แดดแจ้แดดแจ้นให้พี่น้องเลย หาขวดจิโร่กันเนาะ ตัวเป็นบ้านจังตุ้ยเมียวัน
เป็นคุย
นี่เป็นควายตัวน้อยแล้วเป็นควาย ควายจิโร่ ถึงวะ หูใหญ่เติบ
หาไปกุดคือไปกูมือเนาะตอนนี้กา หาใช่ปะ
นี่ดงตัวใหญ่ เจอยัง
ไม่รู้หำห้างไม่
ดึกแท้
เรากระเป๋า สุดพันก็พอซื้อเนาะ
ถึงบ่ กูดเด็กเกี้ยงอ่ะอ้าใหญ่เด้อเด้ กูด ตัวกูดเนาะพี่น้องเลย
ไว้
ไปเราหาบางขวดที่เรากัน โอ้ทางนั้นเป็นมาเนี่ยกันพี่น้อง มันขวดที่เราอีกแล้ว กูจิกอยู่ ถึงไหม ดึกบ่ อืมขวดนี่แม่นบ่จ้ะ น่ะ ขวดนี่ อืม นี่ขวด
อืมตัวนั้น
ลองเบิ่งนะ ขวดที่เราพี่น้องเอ้ยน่ะ เด็ดจ้ะ นี่ขวดนี่ก็มี นี่นะ นี่พี่น้องขวดที่เรานี่นะอ้า เป็นขวดอยู่เนาะ ขวดแมงจิโล แมงจิโปม ถึงแล้ว ตัวใหญ่ปะ อืม ตัวใหญ่เป็นไงธรรมดา เปลี่ยนกันคุดเนาะ เสียมีดวงเดียว เสียนัดเลย
เสียงก็จะนั่นบอยหน่อย อย่างน้อย เห็นไหม เด็ก
อืมเดี๋ยวแค่
ดูพันหนึ่งก็พอชื่อแล้ว
นี่ เห็นเรื่องนี้นะนะเห็นไหม วันนี้ก็มุ่งหน้าเข้ากอหน่อไม้ ก็หาหน่อไม้ค่ะพี่น้องเลยนะหน่อไม้กับพวกรู้อยู่นะอ้า อ้าเห็ดค่ะพี่น้อง
อะไร
เห็ดไร เล่น <laughs> เห็ดไร เห็ดไรหรือไม่ไร
มียางเลย มียางกันมัน
เล่นนะพี่น้องเลย
ไม่ใช่ตรงเนี่ยมันมุนนะ
เอา
ยางกูน่ายกับมัน
เอา นี่นี่ <laughs> มากินกัน
เอายางมา
นี่ไหมพี่น้องเลย
นี่ยางมุนของยางนั่นตรง
เอา
เอาตรงยาง
ตัวยางจะเฮ็ดก่อน นี่ไหมพี่น้องเอาไหม คิดได้เม็ดแตนได้เนาะ นี่นะไม่พี่น้องเลย เนี่ย กำลังพ่น หายปลุกเราอยู่นะ
อีนานนำมาวันเลย
เนี่ยเนี่ย มุดเออมันอยู่น่ะเนี่ย นะ ไม่ไล่ไปพี่น้อง กำลังพ่นไป ทำไมไปพี่น้อง ไม่ไล่เล่นนี้
มันก็นั่นก็
ผู้ได้มาพี่ทั้งนี้ นะอำสับไหม มาอย่างเดียวนิดหน่อยนึง พี่อยู่ทางนี้นี่นี่ทำไมนะ
ยังแต่ไร
อืม ทำไมนะ หล่นเหรอ งามงามจ้ะ ไม่ไร โอ้โหพี่น้อง งามอยู่เลยนะ อืมโอเคเลย อืม
ไม่อ่อน
ทำไม นี่นะอ่ะ
ไปจิโร่ก็วิ่งดินเลยนะ
ไม่คนด้วยพี่น้อง
จิโร่
ไม่ไร ต้มจำเจียวกะปิ ทำไมทำไมไปพี่น้อง ทำไมกำลังพ่นไปนะ อืม นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้องเลย นี่ทำไม กำลังพ่น พ่นปลายปลอปลแลอยู่เนาะ ไม่ไรพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าสะอ่อน พ่นปลายปลูอยู่ ยอดหางบ่ใหญ่ปานใดเนาะหางยอดขาวเลยพี่น้องเลย พ่นปลายปลูอยู่ นี่มาซับไหม พ่นปลายปลูอยู่นี่ เนาะยอดบ่ใหญ่ปานใด มันพ่น <laughs> หอนเลย อืมนี่หยัดขาว ฉีกขึ้นมา ปึ๊ด ไม่ไร เฮ้ยหน่อไม้ไปพี่น้องนี่ แต่สะอ่อน กำลังพ่นนี่สองนอ เห็นเยี่ยงกันเลยพี่น้องเลย หน่อไม้กำลังพ่น กำลังยอขาวนอขาวเนาะ มันบานมาพี่น้องเลยต้นอันนอแบบนี้เนาะ พากันมาหาอยู่หัวอยู่ห้อง โอ้น้ำกะ น้ำทานนี่น้ำไม้นี่กะไม่บงนี่ หนะพ่นเดี๋ยวที่ได้แสบนี่ นี่ไปไม่ต้องเลยน้ำไม้นี่กะ ไม่บง กำลังพ่นคือกันเนาะ พ่นไปปรุปลอยอยู่พี่น้องเลย นะ <laughs> น้ำไม้นะ โอ้ นี่ ตัวเหี้ยเลยพี่น้องเลยนะ นี่ ไม่ไล่แบบนี้เนาะ ใหญ่เตอะพี่น้องเลย นี่น้ำไม้พี่น้อง รดเอาน้ำไม้ก่อน จะไปหน่อยหน่อยจักดิ ทางไว้ เป็นเน่เป็นน้องใช่ นะอ้าน่ะตุตุ ชิได้คัก หวานนะแบบนี้
นี่ก็ลูก
แม่บงมันไม่น้องครับ กำลังพ่นปลายปรุปล้อกันเลย เงือกขาว อ้วอ้วอะไรแบบนี้ ต่อปลา มาหาหน่อไม้ อืม ทำไปแล้ว อืม อืม <laughs> จ้าช่างอ่อนพ่อจ้า ไม่ข่าว มา ไม่ข่าวยอดอวบๆเลยพี่น้องเลย มันก็ได้หลายเติบเติบ แต่ยอดเติบ เอาไม่ไม่ไล่ ไม่บง เอาไม่ไปพี่น้องเลย กำลังพ่น พากันด้วยน้ำด้วยในด้วยพี่น้องไว้ผู้ นั่งเพียงกลางคา โอ้ยหน่อยใช่
อ๋อ
เพื่อนไม่ไรเชิง เพื่อนลงไหม ก้อนที่กันหาอะไรเลย
โอเค มีเจ้านะ
มันขึ้นมาแล้ว วันยังเคยขึ้นไป
ยังจะต่อ
บรรยากาศ ป้าน้ำใสเย็นดีค่ะพี่น้องไหม หมุนหาน้ำไม้หมุนป้าหมุนโด
แม่จังแม่
ถึงนะ ไม่ไร ป้าน้ำมันอยู่นี่พี่น้อง มักใหญ่นึง นี่ อือท่า อือ นี่ นี่บักใหญ่ สามยอดกับพ่อเก่ง เด็ดเด็ดมาพี่น้อง โอ้ พี่ ทำไมก่อนนี่มาพี่น้องเลย ไหนก็มูขยะเยอะ อืม คนบ่เอาก่อน สี่สี่น้องหาน้อง นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเลย น่ะ นี่ตัวนี้ก็ หักเอาก่อน อืม
มาได้ มวยมากันเอานะ
ในมันก็มีเนาะ โอ้ อืม ที่เนียงหาเนียงพอเดียว คนหน่อยเพื่อนพี่น้องเลย เด็ดแห้งกันดิ ยางเลาะน้ำ เลาะห้วย เย็นสบายใช่ไหมพี่น้องเลยนะ หน้าบง บรรยากาศ มีแต่กอน้ำไม้เพื่อนพี่น้อง น้ำไม้บงกำลังพ่นบ่าย ทางคนเที่ยวเลย มันเกิด อืม อืม เอาใช่ กำลังออกแต่ป่าพี่น้องเลย พายน้ำไม้ลงดูตัวอยู่นะ น้ำไม้เต็ม เต็มธง พอออกแต่ป่า แต่ออกมาแต่ป่า แดดแห้งดีไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พากันหาหน่อไม้หาคุจิโร่ อืม ฮ้อนแห้งอ่ะดิ บรรยากาศทุ่งนา เขาหน้าโคก มีแต่หญ้าค่ะพี่น้อง อ่า บุงบุงบัวไปพี่น้องเอ้ย หน่อไม้
น่าไปหาตัดไม้เพื่อ
ฮ้อนครับ ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าโคกเนาะ บรรยากาศกับพ่อ สบายเดดแห้งดีพ่อพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้เนาะหามาแต่พูดแล้วก็เลาะเลาะมาพี่ จนฮอดพี่แล้วก็พากันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบื่อกระชิบกระเซา ฮอด ฮอนแห้งดีพ่อพี่น้อง เด็ดแท้เด็ดว่าใช่มั้ย ขึ้นมาเดินเทียง งัวก็ยังนอนอยู่ รู้เล่อยู่พี่น้องเอ้ยยังพันไปหากินเนาะ เถียงนา เถียงนาโคก อ่า บรรยากาศแดดแท้ แดดว่า ผู้ทั้งพอสะพวงกัน หาขุดแล้วหัวแล้วเพียอยู่ หัวหมุนหัวหมุนชวนเนาะพี่น้องไว้พุ่นน่ะ มัดหัวมัดแค่อยู่ไว้พี่น้องไว้พุ่น หัวอยู่ซื่อเนาะ อ่า หัวหมุนหัว กินข้าวแล้วก็เลยมัดไว้ หัวกับพี่ค่ะพี่น้องเอ้ย อาจะได้สำหรับคลิปนี้สะพวงกะสิคอ จบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะไปพบไปพ้อในคลิปหน้าพุ่นเลย โดย อ่ะสบายดีสวัสดี